Mechanical Pencil หรือว่าดินสอกดนะครับ ตัวนี้จากแบรนด์ Kitaboshi นะครับ รุ่น W ศูนย์ เจ็ด นะครับ ผมซื้อเจ้าตัวนี้จากร้าน Kinokuniya นะครับ เป็นร้านจำหน่ายหนังสือ แล้วก็เครื่องเขียนจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ ซื้อในช็อปในประเทศไทยนี่แหละนะครับ ก็ Kinokuniya เองก็มีสาขากระจายอยู่ทั่วห้างหลายๆที่ในกรุงเทพมหานครเลยนะครับ แล้วก็เจ้าดินสอตัวนี้เป็นดินสอกดนะครับ Made in Tokyo นะครับ ทำในโตเกียวโดยแบรนด์ Kitaboshi เองก็เป็นที่นิยมในประเทศญี่ปุ่น ส่วนในไทยเองก็มีคนรู้จักอยู่บ้างนะครับ ตัวนี้มีไส้ขนาดอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ด มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็แถมไส้ขนาด สอง บี มา ซึ่ง ศูนย์จุดเจ็ด เนี่ย หลายๆคนอาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยเท่าไหร่นะครับ แต่ส่วนตัวผมเองผมก็ใช้ ศูนย์จุดเจ็ด อยู่ด้วยนะครับ ผมมีดินสอ ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้า หนึ่งศูนย์ หนึ่งจุดสอง เอ้ย หนึ่งจุดสาม โทษทีนะครับ แล้วก็ไป สองจุดศูนย์ แล้วก็เป็นไส้ สองจุดแปด อะไรเงี้ย ใช้หมดเกือบทุกขนาดเลย ไส้ สี่ มิล สี่จุดแปด มิล ห้า มิล ผมไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะครับ รุ่นคือ W นะครับ มี W แบบนี้ แล้วก็ W อีกทีนะครับ ศูนย์เจ็ด ก็คือเป็นไส้ขนาด ศูนย์จุดเจ็ด มม นะครับ แบรนด์นี้เขามีไส้ขนาดใหญ่กว่านี้ แล้วก็เล็กกว่านี้ให้เลือกด้วยนะครับ ส่วนตัว body ก็จะเป็นสีไม้ natural นะครับ ก็คือไม่ได้ย้อมสีอะไร ราคาอยู่ที่ สองร้อยสามสิบเก้า บาทจาก Kinokuniya นะครับ ผลิตในโตเกียวประเทศญี่ปุ่นเลยนะครับ ก็นำเข้ามา กล่องก็เป็นแบบนี้ เรามาดูข้างในกัน ผมไปเดิน Kinokuniya อยู่ แล้วก็ไปเจอเจ้าตัวนี้นะครับ โดยบังเอิญ จริงๆ คือจะไปซื้อหนังสือนะ แต่ว่าไปเห็นเขา อยู่ในแผนกเครื่องเขียนนะครับ เจอ เอ้ย น่าสนใจดีนะ เรามาดูกันนะครับ ต้องบอกก่อนเลยว่าส่วนตัวผมเองเนี่ยผมใช้ดินสอมากกว่าปากกานะครับ เพราะฉะนั้นก็จะเจอในช่องเนี่ยก็จะรีวิวดินสอเยอะมาก จะเป็นดินสอกดแบบต่างๆ ยี่ห้อต่างๆ รวมถึงอาจจะเป็นดินสอไม้ด้วยนะครับ ตัว body ของตัวอุปกรณ์ก็จะเป็นไม้จริงๆเลยนะครับ เป็นหลัก เราจะเห็นว่าเขาจะใช้ไม้เป็นแท่งเนี่ยมาทำ ทำให้เป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะครับ ซึ่ง body สามเหลี่ยมเนี่ยก็มีประโยชน์ในการจับนะครับ เพราะเราสามารถจะจับในลักษณะแบบนี้ได้นะครับ ก็ออกแบบมาตรงกับหลัก ergonomic อยู่นะครับ จับแล้วเราเวลาบางคนชอบจับแบบนี้นะครับ บางคนก็จับอย่างนี้ บางคนก็ประคองแบบนี้ บางคนก็แบบนี้ แล้วแต่ท่าทางการจับ จับห่างๆ จับใกล้ๆ แล้วแต่เลยนะครับ เดี๋ยวเราลองมาชั่งน้ำหนักดูนะครับ แล้วก็ดินสอกดตัวนี้เป็นดินสอกดที่มีไส้ ศูนย์จุดเจ็ด ที่พร้อมใช้งานเลยนะครับ แปด กรัมเท่านั้นเองนะ ก็เป็นดินสอกดที่น้ำหนักค่อนข้างเบานะครับ เพราะส่วนใหญ่เราจะเจอดินสอกดที่มีขนาดน้ำหนักเกิน สิบ กรัมขึ้นไป บางยี่ห้อบางรุ่นนี่ ยี่สิบ กว่ากรัม ยี่สิบสี่ กรัมอะไรเลย ก็ถือว่าหนักมากเอาเรื่องอยู่นะ แต่ตัวนี้ก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะครับ ลองวัดแบบนี้ดูบ้างนะ อยากจะรู้เหมือนกันถ้าวัดด้วย calipers นะครับ มันจะกว้างเท่าไหร่ได้ เอาแบบแม่นๆเลยนะ หนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดสอง มิลลิเมตรนะครับ สิบสามจุดแปด เซน เออ ก็ได้อยู่นะครับ ประมาณประมาณ ก็ถือว่าไม่สั้นไม่ยาวนะครับ ถือว่าตัวค่อนข้างสั้นกับดินสอกดซะด้วยซ้ำ ส่วนปลายของดินสอตรงนี้จะเป็นวัสดุโลหะนะครับ ซึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็นสเตนเลส หรือถ้าไม่ใช่สเตนเลสก็จะเป็นอลลอย ไม่ก็เป็นทองเหลืองทำโครมมานะครับ อันนี้ไม่สามารถจะหมุนออกได้นะครับ มัน fix มาเลยนะครับ แล้วบริเวณคอของตัวดินสอก็จะเห็นว่ามันมีลายคล้ายๆกับโดนเหลามานะครับ อันนี้ก็ออกแบบมาให้มันดูเหมือนดินสอไม้ที่เหลาใช้งานนะ ส่วนตัว body ก็เป็นสามเหลี่ยมนะครับ แบบนี้มีการลบมุมตรงเหลี่ยมตรงนี้ให้ด้วยนิดหน่อย สีก็เป็นสีธรรมชาติเลย ซึ่งไม้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นพวกไม้เนื้ออ่อนนะครับ อย่างเช่นพวกไม้สนหรือว่าไม้อื่นๆนะครับ ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าเขาใช้ไม้อะไรทำ จะเห็นว่ามี grain ชัดเจน แล้วก็แต่ละเล่มเนี่ยมันจะมีความต่างกันของมันอยู่แล้ว เพราะว่าไม้แต่ละชิ้นมันมีความเป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวของมันอยู่แล้วนะครับ นี่ก็จะมี tag บอกว่า made in Tokyo ทำในประเทศญี่ปุ่นเมืองโตเกียวนะครับ Kitaboshi W ศูนย์ เจ็ด นะครับ ใช้ไส้ ศูนย์จุดเจ็ด มิลก็ใช้รหัส ศูนย์จุดเจ็ด ไปเลย ศูนย์เจ็ด ไปเลย ส่วนท้ายก็จะเป็นปุ่มกดนะครับ เป็นปุ่มที่ทำด้วยโลหะเหมือนกัน มีแป้นแบบนี้นะครับ แล้วก็เวลาจะ service ไส้ก็เพียงแต่ดึงจุกด้านหลังออก เราจะเห็นว่าจุกเนี่ยเขาจะมีความต่างจากจุกดินสอทั่วไป อย่างเช่นเป็นปลอกครอบ แต่ตัวนี้เป็นจุกปิดนะครับ แล้วก็จะมีท่อพลาสติกข้างในเพื่อนำไส้อีกที เวลาจะโหลดไส้ก็โหลดทางท้ายตรงนี้นะครับ เข้าไป แกนด้านในก็เป็นแกนโลหะล็อกเอาไว้อีกทีนะครับ แล้วก็เวลาใช้งานก็เพียงแต่ดันตัวฮาร์ดแวร์ตรงนี้ลงไปนะครับ มันก็จะ retain lock แล้วก็จากนั้นก็ทำการคลิกดินสอนะครับ ตัวไส้ก็จะถูก advance ออกมานะครับ ก็เป็นไส้ที่ค่อนข้างใหญ่นะครับ แล้วก็เวลาใช้งานก็ทำให้จดเขียนได้สะดวกด้วยนะ เดี๋ยวผมจะลองเอากระดาษมาเขียนดูแล้วกันนะครับ แล้วดูกันว่าเป็นยังไงเนาะ อันนี้ผมจด short note ของผมไว้นะครับ เวลารีวิว ลองดูอ่ะ พับตรงนี้ไว้เผื่อจะได้เห็นกันว่าเป็นยังไงนะครับ แล้วลองขยายภาพให้ดู ชึบ อ่า ตามนี้นะครับ ลองดูเป็น อ่า Kitaboshi นะครับ อ่า ศูนย์จุดเจ็ด ศูนย์ เจ็ด นะครับ ดับเบิลยู เจ็ดศูนย์เจ็ด อ่า เป็น สอง บี นะครับ ไส้หนาตัวหนังสือใหญ่เลยนะ เวลาเขียนออกมานะครับ ก็ประมาณนี้นะ ถือว่าเป็นดินสอที่จับถนัดดี แล้วผมชอบ feeling ความเป็นไม้ของเขานะครับ ทำให้เรารู้สึก ออร์แกนิกมากเลยเวลาเราจดเขียนลงไปนะครับ แล้วก็อยู่ในซีรีส์ที่ให้ความเป็นธรรมชาตินะครับ ไส้ขนาดอื่นมีนะครับ สี body อื่นก็น่าจะมีนะครับ สะดวกดีนะครับ ดูมินิมอลดี สวยๆนะครับ ถ้าใครชอบก็ลองตามไปดูที่ Kinokuniya ละกัน ผมซื้อสาขารู้สึกจะเป็น Emquartier หรือ M Sphere เนี่ยแหละจำไม่ได้แล้วนะครับ น่าจะเป็น M Sphere มั้ง นี่ Emquartier วะจำไม่ได้แล้วนะครับ ก็ประมาณนั้นแหละ Kitaboshi สองร้อยสามสิบเก้า บาทจาก Kinokuniya แล้วเจอกันใหม่ episode หน้านะครับ ลิงก์ผมอาจจะให้เป็นออนไลน์ร้านอื่นไว้ด้วยเนาะ บ๊ายบายนะครับ HEBI RAIDEN out.